จอดจอดเออจอดก้อนให้อย่าอย่าออกจากนี้เด้อ
ไปดีพี่น้องรถลำโพงเออเข้ามาแล้ว
ไปเลยจอดครูพยาบาล เอาไปจอดครูพยาบาลเพราะว่าร้านค้าเดี๋ยวออกหันหน้าไปทางพี่หลังเวทีอยู่นี่ เรื่องปัดอยู่บนนี้ แล้วก็
อย่าไปไกล
อย่าออกนอกเส้นทางเด็ดขาด
<laughs> นี่ฉะนั้นงานสิเขา
เราเราเราวางวางหมดก่อน stop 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 หยุดก่อน
ยายจอย stop ก่อนวางสิ
เดี๋ยวให้อันเดี๋ยวให้ลูกพี่วางวางโค้งสากอนจังแลนแค่เดียวบ่บ่บ่
ส stop ก่อนวางสิ
บ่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 
<laughs>
บ่บ่
ออกนอกเส้นทางก็บ่ได้เด้ยายจอย
บ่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 
งานสิเข้าเด้
บ่บ่บ่
พัดลมเบิด
บ่บ่
<laughs> เนี่ยอย่าเซ่ติล่ะ
เขาเดียด
โอ้ย
ว่า ว่า เสืออยู่ไหน เสือสีฟ้า อันใหญ่วะ อ่าฮะ ของกดเหรอ อ๋อ อะไรนะ หรอ
สถานที่เฮามื้อนี้ กว้างอยู่พี่น้องแต่ก็แคบเป็นหยังวะติ
อะไรนะ
พอหยุดเว้าให้พี่น้องฟังดู <laughs> มันเป็นหยัง
มันออกนอกเส้นทางบ่ได้ มันลม
<laughs> เอ
มันลม
อ
เดี๋ยวเราลูกพี่มาหมายกันหมายจุดกัน
พาเราย่างเบิ่งพร้อม เราสิได้รู้จัก ว่า ไปได้บ่ได้ จอดก่อนจอดก่อนกัดเอ้ยออกกัดออกกัด บ่ายใดแล้ว
หืม
บ่ายใดแล้วนะ
บ่ายโมง ก็ถือว่าเวลาปกติอยู่ ทำเวลาได้อยู่
แล้วว่าแต่มันบ่ลงเสียเวลา
คนน่าจะหมดพอดีมั้งเนาะ
<laughs>
คนน่าจะไปหมดพอดี
ที่หมดแล้วตัวเฒ่า
ไปวันเดียวแล้วก็ไม่ย้อนกลับมาอีกนะ
ปาดพระเอกนั่งแม่พระเอกนั่งแม่ลูกปวดขาตัว
เออ
นะ
ยาวเป็นตะลีตู
เฒ่า
อาจารย์ก็เอาผู้หนึ่งไปเอาฟืนมาแล้ววันนี้เนี่ยเพราะต้องหูจักมองจอดอยู่
<laughs> ยายแหลมน่ะ <laughs> ยายแหลม
แหนกเล่นไป กะทีประมาณนี้แหละเจ๊กเดี๋ยวรถรถลงมาเหมือนจะอยู่ประมาณหมองเจ้าอยู่นี่ละ
ไปยายแหลมไปหาฟืน
เขามาอยู่พี่ละเพราะว่า หรือสิหรือสิไปอยู่พุ่นแต่ว่ารถสิลงมานี่ได้รถสิผ่านบื้อบื้อมานี่เด้
ว่าเจ้านอนบ่ได้เด้บัดนี้
ว่าคันเขาไปได้พุ่นกับว่าเป็นหยังเขาจะได้ปลาพุ่นบ่ นี่เจ้าสิไปอยู่ในป่าพุ่นพอลงหกล้อเขาก็สิขี่น้ำกันหมดเลย ไปบ่
ร้านค้าเพิ่นบ่ย้ายง่ายติ
เสื่อ สีฟ้ากดว่าเป็นของกด
อะไรนะ
เสื่อสีฟ้าที่เราปูมา
ทำไม
กดว่าเป็นของกด
นั่นแหละก็ของไอ้สดอะแหละไอ้ชื่อกัน
สีฟ้าอันไหน
สีฟ้าพื้นใหญ่อะ
หรอ
เออ
แล้วที่นี้เงาะมันคือเงาะเอามาให้เหรอ
เออ
ก็คือหยิบผิดมา แล้วของเราอยู่ไหน
ของเรารู้อยู่ไหน เนี่ยละเอาไว้มันหาย
เขียนไว้เขียนชื่อไว้
สรุปว่าเธอ หยิบมาผิดอันถามเงาะยังแบบ
เขียนชื่อไว้
ลองถามเงาะหน่อยสิว่า
เขียน ชื่อไว้ตัวใหญ่ๆเลย
นี่ว่าสิพูดแล้ว อาที่ผู้ใหญ่เป็นที่ล่ะ อ่า
มีไปอยู่หลังสีฟ้า เสื้อห้องคือแบบตอนนี้
งานอย่างก็
อยู่ในในเลยใช่ไหม ในสุดเลยเหรอ ในใน
บ่มีงานหยังดอกอ้ายเพิ่นเอาเรามาลงซื่อๆ <laughs>
อยู่บนรถอะอยู่ข้างในเนี่ยต้องปีนเอา
<laughs>
ต้องปีนเอาเอา
ซื้อมาจากไหนอ่ะ ซื้อมาจากไหน
พูน
ที่เดินมาเหรอ
พูน
รถบัส
อยู่นะ ปีนขึ้นมา แล้วตังไอ้หยองเนี่ยก็ไม่
ซื้อยังกินแต่ไม่ได้
แล้วมัน เก็บเสือกันได้ พอมีเสือ
ไม่ได้เก็บค่ะ เขียนชื่อไว้แล้ว
อันไหน
ง้อไปหยิบมาผิดเหรอ
ไม่ใช่ไอ้เสือ
ไม่หมายถึงว่าของกด
ไอ้เสืออีกผืนนึงไงถูกว่าล่ะ
เออรู้อยู่
ถ้าไม่งั้นนะก็ไม่มี
เดี๋ยวสักพักก็จะบอกว่า เก็บไว้ให้หน่อยเสือ จะถูกของไผ่
ของเราเสือสีเขียวอ่ะสีแดงอ่ะจำได้ที่ซื้อมา
เออ ซื้อแล้วก็ถามแล้วแหละแล้วบ่มี ก็ถามแกจะมี ไป กดปีนขึ้นไปเลยเร็ว
อุ้ยขอยปีนว่ะ แต่จะขอยย่างมากขอยก็ยังบ่ไหวอยู่
ไกลมากไหมเดินมาเมื่อกี้ ไกลมากไหม
ผมก็อยากผมก็อยากให้มันหนีจากงานกันเพราะว่าอย่างว่าไปพุ่นท่วมหมดเด้ที่แรกก็เจ้าสิลงพุ่นเด้จากงาน วันนี้มันลงบ่ได้วันนี้ เอาของลงแล้วเขาเป็นตามาได้บ่หกล้อเขาเขามาจอดงานงานที่เรียนเรียนมาเรามาจอดจอดเรียนกันของงานได้ครับ วันนี้มองนี้ใคร เฮ้ยมาเทียนนาดินอยู่นี่ อันนี้เจ้าของ เอานี่ละ อาจารย์ใหญ่โลกมาเรียนตั้งแต่เช้านี่ดิ
อ่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สักก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
บ้านเราอยู่นี่ดิ นี่พี่เอส